เศรษฐาซัดผู้ว่าททท.บอกให้ลงมาดูจังหวัดที่เดือดร้อนอย่ามัวไปแต่จังหวัดใหญ่เที่ยวต่างประเทศ เศรษฐาซัดผู้ว่าททท.บอกให้ลงมาดูจังหวัดที่เดือดร้อนอย่ามัวไปแต่จังหวัดใหญ่เที่ยวต่างประเทศ ขอให้ความสำคัญการจับจ่ายระยะเวลาอยู่ท่องเที่ยวอย่าตะแบงแต่จำนวน ขณะที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะเดินทางมายังองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานการประชุมหารือแนวทางการพัฒนาและแก้ไขปัญหาภาพรวมจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการสินค้าโอท็อปและสินค้าวิสาหกิจชุมชนณองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีตำบลท่ามขามและได้รับการบรรยายรับฟังปัญหาภายในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีจากผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและนายกองค์การบริการส่วนจังหวัดกาญจนบุรี โดยบางช่วงบางตอนนายกรัฐมนตรีได้กล่าวในที่ประชุมว่าการแก้ไขปัญหาการจัดสรรที่ดินมีปัญหาตั้งแต่ปี 2481 ซึ่งขอสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งพบทสสมหาดไทยช่วยไปพูดคุยกันให้จบเพราะปัญหานี้มีมายาวนานซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่มาถึงแล้วก็อยากให้จมที่รุ่นนี้ตนขอฝากผู้ว่าราชการไว้ด้วยหากสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินได้ตนเชื่อว่าแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนได้อย่างดี ควบคู่ไปกับนโยบายหลักของรัฐบาลที่จะจัดการหนี้นอกระบบให้หมดหากทุกภาคส่วนช่วยกันทำงานเต็มที่ตนจะช่วยอยู่เบื้องหลังพยายามให้จบให้ได้ภายในรุ่นนี้เพื่อให้มีสินทรัพย์เป็นทุน เนื่องจากศักยภาพภายในจังหวัดกาญจนบุรีนั้นเหลือล้นเป็นจังหวัดท็อป 5 ของประเทศได้อย่างสบาย ส่วนการบริหารจัดการน้ำต้องไม่ท่วมไม่แล้งแต่พื้นที่นี้ส่วนใหญ่เป็นปัญหาน้ำแรงมากกว่าหากไม่แรงเสียอย่างตนเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรและรายได้ต่อหัวจะขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เรามีแหล่งน้ำอยู่จำนวนมากพร้อมกับมอบนโยบายให้ปล่อยปลาตามแหล่งน้ำที่ตรงกับความต้องการของตลาด เพื่อสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้นเล็กๆน้อยๆซึ่งตนเข้าใจถึงความเดือดร้อนการที่ประชาชนมีรายได้เสริม ส่วนศักยภาพทางการค้าในชายแดนศุลกากรพื้นที่นี้มีความเสียเปรียบจากหัวเมืองหลักเนื่องจากความไม่สงบในประเทศเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นการค้าทางด้านตะวันออกที่ติดกับประเทศลาวค่อนข้างดีมากแต่ตนไม่อยากให้ชาวจังหวัดกาญจนบุรีนั้นหมดหวังประเทศเมียนมามีประชากรเท่าๆเรา70 ล้านคน แต่ปัญหาภายในก็หนักหนาอยู่เราเองเราชัดเจนวางตัวเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่วางตัวเป็นการรักษาไว้ซึ่งสิทธิมนุษยชนความปลอดภัยของผู้บริสุทธิ์เป็นหน้าที่ของความมั่นคงและกระทรวงการต่างประเทศที่ต้องมีส่วนร่วมซึ่งหากถามว่าทำไมตนถึงพูดตรงนี้ขึ้นมา ประเทศไทยมีประชากร 70 ล้านคนเท่ากันกับเมียนมาหากทำตัวเป็นศูนย์กลางในการเจรจาให้เกิดความสงบสุขได้ ชายแดนไทยกับเมียนมาจะ 2,000 กิโลเมตรถ้าเขาไม่มีปัญหาเราก็ไม่มีปัญหาการค้าชายแดนชายแดนจะบูมเรามีท่าเรือเรามีสนามบินที่มีศักยภาพแล้ว นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการท่องเที่ยวว่าแปลกใจที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่าจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอันดับ 3 ที่มีท่องเที่ยวนักเข้ามาซึ่งเป็นเรื่องของจำนวนคนและตนเคยบอกไปแล้วว่าเรื่องจำนวนคนเป็นเรื่องรองแต่เรื่องใหญ่คือการจับจ่ายใช้สอยและระยะเวลาที่อยู่ที่ผู้ว่าบอกว่านักท่องเที่ยวต่อ1คนใช้เงินแค่ 1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาทบางทีโรงแรม1คืนยังไม่ได้เลยแสดงว่าเขามาเช้าเย็นกลับและมาอยู่ที่กรุงเทพและไม่ค้างที่เมืองกาญโรงแรมที่จังหวัดกาญจนบุรีมีต้อง600กว่าโรงแรมและโรงแรมดีๆก ฮอมีเยอะฝากทีมงานให้ไปพูดคุยกับผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมัวแต่ไปอังกฤษไปเบอร์ลินอยากให้มาดูหน่อยอยากให้มาดูหน่อยมาดูจังหวัดกาญจนบุรีมาดูแลจังหวัดที่เดือดร้อนหน่อยแต่ไปจังหวัดใหญ่ๆเชียงใหม่ภูเก็ตจังหวัดแบบนี้ unseen พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังถามถึงททท.จังหวัดกาญจนบุรีฝากให้ดูเรื่องการท่องเที่ยวเพราะท่านก็ทราบว่าจังหวัดนี้ศักยภาพสูงขนาดไหนอย่าตะแบงแค่ตัวเลขอย่างเดียวคนมาเยอะไม่ช่วยรายได้รายจ่ายต่อหัวระยะเวลาที่อยู่ระยะเวลาถ้าองค์เที่ยวต้องลงพื้นที่ให้หนักมาพูดคุยกับผู้บริหารจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดสสเชื่อว่าทุกคนมีแรงบันดาลใจเพราะที่บรรยายมา 30% เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งนโยบายการท่องเที่ยวรัฐบาลถือเป็นเรื่องสำคัญ